การทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายนะคะ อุปกรณ์นะคะ น้ำยาล้างมือ ถุงมือ น้ำสะอาด สบู่เหลว ชุดทำความสะอาด และผ้าแห้งค่ะ ก่อนอื่นเรามาล้างมือกันก่อนนะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านเราสามารถใช้น้ำสบู่กับน้ำเปล่าล้างมือตามปกติได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกเราสามารถใช้น้ำยาล้างมือชนิดแห้งได้ค่ะ ล้างมือ 6 ขั้นตอนให้ครบถ้วนนะคะ ล้างมือเสร็จเราใส่ถุงมือสะอาดกันค่ะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์นะคะ จะเป็นชุดขันทำความสะอาด ซึ่งจะมีสำลีอยู่ในขันนะคะ เทน้ำสบู่ลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปในขันได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีชุดขันทำความสะอาดเราสามารถใช้น้ำสบู่เหลวฟอกที่อวัยวะสืบพันธุ์ได้เลยนะคะ เบื้องต้นนะคะ เราใช้สบู่ที่มีใช้สำลีที่มีสบู่ เช็ดก้อนแรกที่ปลายองคชาตโดยการลูดหนังหุ้มปลายลงและเช็ดด้านคอขององคชาตออกให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็เช็ดรอบๆองคชาตบริเวณอัณฑะและผิวหนังรอบๆให้สะอาดค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้สำลีเราก็สามารถใช้มือถูเบาๆบริเวณรอบๆองคชาตอัณฑะและผิวหนังรอบๆได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเช็ดน้ำสบู่แล้ว เราสามารถใช้น้ำสะอาดล้างทำความสะอาดล้างน้ำสบู่ออกให้หมดนะคะ ทั้งปลายองคชาตผิวหนังรอบๆอัณฑะทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างน้ำสบู่ออกหมดแล้ว อย่าลืมลูดหนังหุ้มปลายลงให้ผู้ป่วยด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นจะเกิดการอักเสบบวมแดงได้ค่ะ หลังจากที่เช็ดน้ำสบู่ออกหมดแล้ว อย่าลืมซับผ้าแห้งผิวหนังรอบๆกันด้วยนะคะ